สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ SP ฟาร์ม นะครับ เราจะพามาชมวัวนะครับ อันนี้นะครับ ท้อง CY นะครับ CY 096นะครับ4เดือน นะครับ นะครับอันนั้นลูกนะครับลูกตัวเมียนะครับ ตัวนี้จะเป็นวัวเล่นเขา นะครับเป็นวัวเล่นเขา ท้ายนะครับท้ายวัว นะครับท้ายวัวจะอยู่ที่143นะครับ143นะครับ จะเป็นวัวเชื่องนะครับวัวเชื่อง นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ <coughs> วัวสาวนะครับ วัวสาวใกล้ผสม นะครับแข้งขาดีนะครับเชื่องนะครับเชื่อง มาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้ น้องกำไร นะครับ ท้องนะครับ8เดือน นะครับผสมฮุตตันไว้ นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ วันนี้ผม ผสมสติงเลไว้ นะครับลูกก็6เดือนนะครับ แต่แม่ตัวนี้นะครับ ให้ลูกสวย นะครับดูนะครับลูกเนี่ย ทางฟาร์มเราเนี่ย ทำเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ สีนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวนี้จะเป็น หญ้านะครับ <coughs> หญ้าให้ บัวนะครับแล้วก็มีฟางนะครับข้างหลังก็จะเป็นปลูกเนเปียไว้นะครับ นี่นะครับ พวกนี้จะไม่ได้ปล่อยนะครับอยู่ในคอกเลยนะครับ ก็จะปล่อยบ้างเป็นบางตัวที่ให้เดินบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมข้างหน้านะครับ ตัวนี้นะครับ <coughs> กำไร นะครับ